คือตอนนี้เขาจัดให้มันอยู่ที่ราคา ตื้อๆแล้ว ถ้าเกิดผมอยากเพิ่มอีก เจ็บแต่จบ ผมจะประกอบคอมที่งบไม่จำกัดกี่บาทก็ได้ผมไม่ซีเรียสนะฮะแต่ขอภาพสวยที่สุดในประเทศไทย ในประเทศไทยจะไม่มีใครภาพสวยที่สุดเท่าผม และทุกคนก็คอมเมนต์พร้อมกันว่า และผมมาที่นี่ ihavecpu มาดูกันดิ ให้มันรู้กันไป ยังไง ยังไง พี่ครับ
ครับผม
ผมต้องการคอมพิวเตอร์ที่ stream ชัดสุด ภาพสวยสุดได้ไหม
ได้ครับ
ลุย
ตัวนี้ครับเป็น Core ไอ เก้า นะครับ ยี่สิบสี่ core สามสิบสอง thread นะครับ มี E core P core แบ่ง stream ได้เลยนะครับในตัวเดียว ตัวนี้ครับเมนบอร์ด แซด เจ็ดเก้าศูนย์ Godlike นะครับ ตัวเทพสุดของ เอ็ม เอส ไอ ที่มีณตอนนี้นะครับผม
โอ้โห
การ์ดจอครับเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับจาก เอ็ม เอส ไอ นะครับ
พี่ครับมีเอ่อเก้าศูนย์เก้าศูนย์ไหมฮะ
ไม่ยังไม่มีครับตอนนี้ แต่อนาคตมีแน่นอน
แต่อนาคตมาที่แรกนะ
มา ได้เลยครับ
ในไทยนะ
ได้ครับ
เก้าศูนย์เก้าศูนย์โทรบอกด้วยนะ
ได้ครับ
แรงสุดแล้วใช่ไหมอ่ะ
แรงสุดนะครับตอนนี้
โอเค จัดไป
ตัวนี้ครับเป็นแรมนะครับ เก้าสิบสี่ จิกนะครับ bus หกพันสี่ร้อย จาก G-Skill นะครับ แรงที่สุดณตอนนี้ที่มีนะครับ
แรงจริงไหมพี่
แรงจริงครับ เดี๋ยวลองได้เลย
ว้าว
เป็น storage นะครับ เอ็ม ดอท ทู นะครับสองเทราไบต์จาก Samsung นะครับ ต่อไปนะครับเป็น power supply นะครับ จาก Corsair เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันหกร้อย ไอ นะครับ
เอาแบบว่าดูดผมเลยนะ
แบบนั้นก็ได้ครับจัดให้ได้เลย
เอาเอาเนี่ยไป
ได้ครับ ต่อไปนะครับ เป็นตัว Liquid Cooler นะครับ จากทาง Cooler Master นะครับ เอ็ม แอล สามหกศูนย์ Sub Zero นะครับ ตัวนี้นะครับ การันตีว่าติดลบหรือว่าศูนย์องศาแน่นอน
เมื่อกี้ร้อนแล้วพี่ให้ผมเย็นต่อเนี่ยนะ
ใช่ครับผม มันต้องดับร้อนได้เย็น ตัวนี้ครับ Nano ไอ
โอ้โห
พี เอส ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ ทู เค ตัวนี้ภาพชัดแน่นอน
ชัด ชัดถึงใจเลยชัดมาก ชัดจริงๆชัดโอเคพี่ ประกอบไหมครับลุย อืม ตัวเองตลอดเวลา
พี่ทำอะไรอ่ะ
ตัดต่อโค้ดให้กับผมที่สำคัญ
มันมันกดยากอ่ะ
ต้องมึงดูนิ้วกูสิ ไอ้การไอ้ยังมาทำงาน งานกูมีคุณภาพเลย อะไรวะ
พี่พี่พี่ต้องไปดูเว้ยเคสอะ
ฮะ ทำไม
พี่ไปดูก่อน
กูนั่งทำงานอยู่ข้างนอก
เขาคือมันคือตอนแรกอะมันใส่ไม่ได้พี่
อ่า
แล้วเขาต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยน
ใช่เพราะว่าเขาแนะนำว่าเปลี่ยนเคสดีกว่าเปลี่ยนบอร์ด
เดี๋ยวก่อน ทำไมอะมันเปลี่ยนเปลี่ยนเคสยังเปลี่ยนบอร์ด
เออดีกว่าเนี่ยพี่เห็นยังเห็นยัง
ไหนเคส อันไหนอันนี้
นั่นไง
เดี๋ยว นี่แมวกูเข้าไปคลอดลูกได้เลย ตอนแรกเราเรียกจอนี้ใช่ไหม ตอนนี้ เราจะเปลี่ยนเป็นจอนี้ เพื่อความสุด ไอไอไอโดนจีสามจุดห้าชั่วโมงนี่คืออะไรครับ
ปกติเป็นนโยบายของบริษัทค่ะ จะเป็นส่งด่วนในเขตกรุงเทพและปริมณฑลก็คือส่งด่วนหกชั่วโมงแต่อันนี้
อ่ะ โอเค หกชั่วโมง
ใช่ค่ะ
น้องขี้โม้แล้ว
ภายใน จริง
ไม่พี่เคยสั่งของ I have ไม่ไม่ที่พี่ใช้อยู่ส่งไม่ถึงไม่ถึงชั่วโมง
ค่ะ จริงอะค่ะ
ถึงบ้านแล้วใช่ไม่ถึงหกชั่วโมง
ไม่ถึงชั่วโมงถึงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ชื่อแบมนะคะขอบคุณสามสิบดาวค่ะ กูก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน
เรียบร้อยติดปกติแล้ว
กูรู้แต่ว่าต้องต้องจ่ายเงินน่ะ เราก็ต้องเลือกนะครับเป็นแดง แดงสุดแดงชมอันนี้แดงยัง เฮ้ย นี่คือการลองเข้าเกมครั้งแรกนะครับ Red Dead ผมต้องบอกว่ามันเป็นเกมที่ ความละเอียดของทรัพยากรมันเยอะดังนั้นจะดูว่าผมจะดันสุดไหม เอามาดูกันว่าซื้อของ ihavecpu กี่แสนก็ตามมาดูนี่ เดี๋ยวก่อน ข้าวสาร
ใช่ครับ
เฮ้ยอันนี้อันนี้ผมไม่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 ตอนนึงอันนี้ไม่เกี่ยว ไอ้ไม่เคยรู้มาก่อนที่บอกไอ้คอมหวานข้าวสาร อันนี้ของจริงเหรอ
ใช่ครับ
อะไรวะอันนี้
ทิชชู่เปียกครับ
ทิชชู่เปียก
ใช่ครับ
โอเคได้ใช้ละหน้าคอมพอดีเลยโอเค แล้วจอชัดเลยนะ รับสัญญาณ Wi-Fi นี้เป็นป้าย
แผ่นเหล็กครับ เป็นแผ่นเหล็กของทาง iHAVE ครับ
เอาแหละคือ ก็คืออันนี้นะครับเป็นอาแผ่นเหล็กของ iHAVE เอาไว้ให้สตรีมเมอร์เนี่ยแปะกลางหน้าผากตอน stream นะครับ อีบ้าแล้วก็อันนี้เสื้อ
ใช่ครับ
นี่ให้ สี่ เอ็กซ์ แอล เลยเหรอเรามันมีคอลเลคชันใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็น
เซ็ตเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแผ่นรองเมาส์ครับ
เดี๋ยวก่อน ihavecpu มีของตัวเองเลยเหรอ
ใช่ครับ
ผลิตเอง
ใช่
ใช้ดีปะ
ใช้ได้
แล้วก็ตอบว่าแล้วก็ตอบว่า โคตรไวอ่ะกูเล่นมุกได้นะ
เดาเดาเดา
เออ โอเคขอบคุณทุกคนครับผมขอบคุณ ihavecpu ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ นี่พี่มา service นี่พี่แต่มามานี่รู้เวลาสี่ทุ่มแล้วพี่เนี่ย สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วเนี่ย
นี่รถไม่ติดครับ
ผมไม่เคยเจอบริษัทไหนแบบขนาดนี้เรียวจริง